สวัสดีครับนี่ช่อง Teetee ครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในแบบ Mad City นะครับนะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะหลังจากที่ครั้งที่แล้วที่เราแหกคุกมาแล้วปล้นธนาคารนะครั้งนี้เราจะไปปล้นรีสอร์ทนะครับนะซึ่งก่อนจะไปปล้นรีสอร์ทเราขอมาดูไอ้พวก mission อะไรพวกนี้ก่อนนะก็คือคือตอนนี้เราเลเวลหนึ่งร้อยแล้วเราสามารถไป เหมือนเขาเรียกว่า press press tide ใหม่ผมไม่รู้มัน มันเขาเรียกว่าไงคือแบบมันเหมือนจะเปลี่ยนดาวเป็นสีอื่นนะก็คือน่าจะยกระดับ เป็น precise หนึ่งหรือ precise สองสักอย่างมันเขียนตรงนี้อ่ะงั้นเรามา precise กันเลยมา โอเคเราจะได้ extra reward เราจะได้เวอร์ชัน เวอร์ชันใหม่ของ Edge Runner เราจะได้ extra daily spin ที่ resort แล้วก็ได้ดาวอันใหม่อันนี้นั่นเองปะงั้นเรามา precise เลยปึ๊บ เรียบร้อย เรากลับมาอยู่ที่เลเวล โอ้โอเกิดอะไรขึ้น ฮีโร่สามคน โอเคตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่เลเวลศูนย์เรียบร้อยแล้วซึ่งจากที่เห็นผมอยู่ตรงนี้นี่เอง โอเคปะงั้น เราไปปล้นรีสอร์ทเลยแต่ว่าผมรู้สึกว่า armor น่ะ ว่าดีผมว่าเราซื้อไว้เลยกันปึ๊บ โอเค จะได้แบบ อืมปกป้องอย่างงี้อ่ะ ปะตอนนี้รีสอร์ทเปิดพอดีงั้นเรารีบไปกันเลยนะ ผมจะตอนนี้ผมเริ่มมีรถเยอะแล้วเราจะเอา Edge Runner ปีหนึ่งไป เราไปปล้นรีสอร์ทกันเลย อ่าซึ่งทางไปรีสอร์ทคือมาตรงนี้ โอเค ตอนนี้คลับโดน rob แล้วซึ่งก็คือเราจะไปปล้นที่นั่น อี พี อื่นแต่เราไปวันนี้เราไปรีสอร์ทกันก่อนซึ่ง มาตรงนี้ เสร็จแล้วก็ เอ่อเลี้ยวขวาตรง ทางนี้ ชึบ โอเค อ่ะ รู้สึกน่ากลัวกลัวว่าจะมีฮีโร่หรือตำรวจมาโอเคเรารีบเข้ามากันเลยอ่ะตอนนี้เห็นมี อ๋อเสียงดังจัง จะได้ยินเสียงผมไหมเนี่ยได้ยินแล้วมั้ง ขอให้ได้ยินนะโอเคมา เรามาเริ่ม ปล้นรีสอร์ทกันเลยหวังว่าจะไม่มีโจรเออเขาเรียกว่าอะไรฮีโร่มาเรามาแฮกประตูเหมือนเดิมปุ๊บ ปุ๊บกดให้ตรงสีแดงปุ๊บ ปุ๊บเรียบร้อย เรียบร้อย แจ้งเตือนมาแล้ว มีโอกาสฮีโร่จะมาตามล่าฆ่าผม ต้องรีบไป โอเค เราจะต้องหลบเลเซอร์ ชึบเราต้องเปิดคอมพิวเตอร์สองอันพร้อมกัน ก็คือเครื่องนี้เปิดเลยเลยปุ๊บโอเคแฮก อีกเครื่องหนึ่งเครื่องนี้เครื่องนี้ มาเร็วเร็วเร็ว ชึบเร็วชึบโอเคเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ มาตรงนี้หลบเลเซอร์ชึบ หลบแบบ professional แบบนี้โอเคอันนี้ก็หลบเลเซอร์เหมือนกัน มาอย่างนี้โอเค โยกขันโยก ปึ๊บ ไปไปไปรีบไปเร็ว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  เร็ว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  เร็วอ่ะเราต้องเจาะประตู ชื่อ โอเค รีบเจาะเร็วเร็วรีบเจาะรีบเจาะ ชึบ โอเคเรียบร้อย ใช้เวลาไปสิบสามวิโอเคตอนนี้เริ่มมีโจรคนอื่นมาไล่เหมือนกันมาปล้นเหมือนกันมารีบเข้าไป ก่อนที่จะสายเกินไปโอเคปะ เราปล้น เราต้องเอาเพชรมาประมาณสองอัน อย่างนี้ ชุบ อ่าโอเค โอ้จะเลเวลสองแล้วงั้นอุ้ยสวยแล้วได้ยินเสียงปืน น่ากลัวนะเนี่ย ปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อยครบ สิบเค แล้ว รีบไปกันเลย รีบไปรีบไปหวังว่าจะไม่มี ตำรวจหรืออะไรมาฆ่าเราเลย ถ้าเขามาดักนี่คือซวยเลยอะ มันจะมีบางประเภทที่แบบมาดักหน้าลิฟต์แล้วแบบฆ่าตูมตาย ขออย่างอย่างอย่างนั้นแล้วกันปึ๊บ โอ้ติด โอเค รีบเสกรถแล้วรีบไป รีบไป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  รีบไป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 รีบปล้นรีบกลับ แล้วคลิปก็จะสั้นมากโคตรสั้นโอ้โอ้ โอ้กลับเร็วๆ โอ้มีเสียงแมวด้วย แบบน่าจะเลี้ยงอะไรได้โอ้โห รถตำรวจ ไม่รู้ไม่เห็นไม่ชี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาเลี้ยวโอ้โห รถนี่ก็ดิฟมากโคตรดิฟเลี้ยวนิดเดียวคือแบบเลี้ยวร้อยแปดสิบองศาให้เลย มาอันนี้มีรถอันนี้รถถัง มาเลี้ยวเข้า และก็โอ้โหแหลกมากมาเข้าไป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 เอออย่างนั้นแหละ และเราก็สำเร็จเรียบร้อยเลเวลเป็นเลเวลหนึ่งเรียบร้อยได้เงินมาหนึ่งหมื่นดอลลาร์ได้รีสอร์ทได้ เอ็กซ์ พี มาสามร้อยสิบซึ่งก็ถือว่าเยอะ อ่า ตอนนี้ก็มีเงินสามล้านแล้วใช่ผมเล่นไปสักพักแล้วผมก็เลยมีเงินเท่านี้ ก็อันนี้ก็เป็นพวก เอ่อของอะไรเก็บได้ นะก็ไม่น่ามีอะไรให้เก็บแล้ว เอาเป็นว่าเราปล้นรีสอร์ทสำเร็จเรียบร้อยและไม่โดนฆ่าเพราะว่าคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้กันถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้ครับบ๊ายบาย